สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องมื้อนี้จ้า มื้อนี้เช้ามื้อนี้มาเฮ็ดคลิป ไปซื้อเนื้อมาจ้าพี่น้อง สิเฮ็ดเนื้อแดดเดียว เนื้อกับหมูจ้า เนื้อแดดเดียวเด้อจ้าพี่น้อง สิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวกับหมูแดดเดียวไว้ให้ลูกชายจ้า แสงกะพอดีข้างหลังบ้านแดดกำลังออกจ้ะพี่น้อง เนื้อโลหนึ่งกับหมูโลหนึ่ง นี่จ้ะ กำลังหั่นอยู่
จะอยู่ร่วมกัน
ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
แล้วก็การเยียวยาอะไรต่างๆ ที่มันเข้มข้นเข้มแข็งอย่างไร
ปรับขากล้องก่อน
การระหว่างช้างกับคน บางคนบอกมันอยู่ร่วมกันได้ บางบอกเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อย
ฟังดูสวยหรูเกินไปหรือเปล่า
หั่นไป ทันได้หมักดอกจ้ะ กำลังหั่นๆอยู่
ผลกระทบเนี่ยที่เจอหนักจริงๆ ช้างป่ามาทีสร้างความเสียหาย
หั่นแล้วก็สิหมักไว้ มื้อคืนบ่ได้หมักไว้ แต่มื้อคืน
ปลูกหรือว่างาน กลายเป็นว่าจะเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวไม่ได้ หรือบางคนถูกทำลายพืชผลทางการเกษตรเสียหาย
แดดมันมาบ่ทันฮอดดอก ไปตากลมไว้ก่อน เดี๋ยว แต่ว่าตอนกลางเว็นนี่ โอ้ย แดดเปรี้ยงเลยหลังบ้านนี่ หลังห้องข่อย
พี่น้องประชาชน
แดดปานว่าอยู่กลางแดดเอาโลด
เราก็จะนำเงินเหล่านี้มารองรับระเบียบ
ที่อยู่ในห้องขึ้นรถไป
เก็บหมูจ้า
ผมก็ถามเขา ตอนนั้นผมนั่ง
หมูเด้อค่ะ เก็บหมู
ผมก็ถามพี่แล้วพี่นะ เขาก็
เก็บเนื้อแดดเดียวครับทุกคน
บอกว่านั่งเงียบๆ เดี๋ยวก็รู้เอง
เก็บหมู มาเก็บหมู
ทีนี้ผมก็ไม่กล้า
เก็บหมูแดดเดียว
พาขับไป
อะไร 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 อะไร
หน้าหาดจอมเทียนเสร็จปุ๊บก็
อันนี้เนื้อ อันนี้หมู
ซอยเกิดเหตุ ซอยคอนโดของป้า
พอแล้ว
เข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็เห็นว่ามี รปภ. อยู่ใต้
แดดคักขนาด ขนาดตากสายๆเลย
เขาก็พูดกันว่ามี
ขนาดตาก 10 โมงแล้วนะเนี่ย เอามาตากแดดเนี่ย แห้งเลย แห้งเลย แห้งเลย
ปลายสาย เขาเรียกปลายสายว่าสารวัตร ก็เขาก็บอกว่าสารวัตรที่คอนโดอ่ะมันมีรปภอยู่ทำไงดีสารวัตรบอกว่า
ตากค่ำๆไม่ตากสายๆ
เข้าไปเลย เขาสารวัตรกำลังจะตามมา เสร็จปุ๊บเขาก็วนกลับเข้ามาจอดข้างๆคอนโดอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็ไปดูที่จอดรถใต้คอนโดที่เกิดเหตุครับว่ามันมีรถอยู่ไหมเขาบอกว่ารถอยู่แล้วเขาก็พยายามจะไปติดต่อรปภจะขอขึ้นไปข้างบน
กำลังพอดีเลย
ขึ้นไปไหน
ขึ้นไปห้องข้างบนคือรปภ คอนโดมันจะมีประตูคีย์การ์ดสองชั้นหนึ่ง
ค่ำมายังแดดเก่าอยู่
โอเค
ครับ
ขึ้นไปพยายามจะขึ้นไปที่ห้องของ
ป้างครับซึ่งผมรู้แล้วว่าเขาเจตนามุ่งไปหาป้างแล้วตอนนั้น
แล้วเขาพาเราไปด้วย
พาผมไป
ขึ้นไปอย่างเดียว
คือพาผมไปแสดงตัวกับรปภว่าจะขอผมพาผมขึ้นไปบนห้องแต่ว่ารปภไม่ให้ขึ้นเพราะว่า
อุ้ยได้หลายอยู่เลย โอ้ไม่ถึงกิโลหรอก
ผมไม่เคยไปที่นั่นแล้วเขาไม่รู้จักผมไม่ได้ผู้อาศัยที่นั่นเขาไม่ขึ้นก็ยื้อกันอยู่ตรงนั้น
เอ้ยเนื้อไม่ถึงกิโลเพราะว่าแบ่งละ เนื้อหมูก็ไม่ถึงโลหรอกเพราะว่ามันตากไม่หมด
ราวประมาณ20 นาที
ตากบ่เบิดมันเต็มก่อน
สุดท้ายก็มีสารวัตรมาถึง
บ่ได้ใส่เบียด
6-7 คนล้อมรปภแล้วตอนนั้นคือข่มขู่รปภแล้ว
ใส่เบียดบ่กล้าใส่เบียดย้านมันแบบว่า
นี่ใช่ไหมฮะนี่เป็นภาพจากคอนโด
ย้านมันแห้งยาก ใส่บางๆ
นี่คือช่วงนี้ คุณนั่งอยู่กับพื้นนะ คุณโอ้นแล้วก็มีตำรวจยืนอยู่อย่างนี้เหรอ
ข้างล่างบ่ค่อยนี่
ใช่
เอาเท้าเขี่ยๆคนนี้เหรอ
ปานใด
ใช่ครับ
แต่ว่าข้างบนน่ะแห้งดี
เตะคุณไปเรื่อยเหรอ
เตะหน้าแข้งคือตอนนั้นพยายามจะให้ผมมาโทรหาป้าแต่ผมมาบอกว่าเฮ้ยผมเลิกกับป้างไปนานแล้วเป็น 3-4 ปีแล้วตอนนั้นน่ะ
อยู่ ข้างล่างบ่ค่อยนี่ปานใดเดะเนื้อนี่แห้งดีอยู่เดะแต่ว่า
ไม่สามารถติดต่อเขาได้หรอก
อันนี้หมูนี่บ่ปานใด
ผมก็ไม่มีคีย์การ์ดที่นี่ด้วย
แล้วสุดท้ายขึ้นมาได้ไง
หมูนี่ตากไว้มื้ออื่นจั่งเก็บ
สุดท้ายก็สารวัตรมาแล้วก็คือตำรวจประมาณ 6-7 คนผมไม่แน่ใจประมาณนั้นแล้วก็คือข่มขู่รปภบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เปิดประตูให้ขึ้นไปคือขัดขวางเจ้าพนักงาน
แต่ว่าเนื้อแห้งแล้วเพราะว่าเนื้อมันนี่อยู่สูงแล้วมันแห้ง มันโดนแดดจัดๆแต่ว่าแดดนี่บ่ อันนี้เอาไว้มื้ออื่นจั่งเก็บ ตากลมไว้นี่ล่ะ
จะต้องโดนจับด้วยทีนี้รปภก็เลยกลัวแล้วเราก็เปิดเสร็จก็ขึ้นไป
เอาตากลมไว้
ครับพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ให้ผมอ่ะ
เพราะว่าชั้นล่างมันสิบ่ได้ถูกแดดเต็มที่
ยืนอยู่หน้าห้อง
นะ
แล้วก็คือว่ามันจะเป็นประตูซึ่ง
สวยงาม กำลังดี
มีตำรวจอยู่ข้างๆสองคนคอยประกบ
เนื้อแดดเดียว
ครับเสร็จแล้วก็เขาจะเคาะประตู โดยผมมาใส่กุญแจมืออยู่โดยประตูอ่ะมันจะมอง